สวัสดีครับ เนี่ย หลังที่สอง
ผู้กินกับ
หลังที่สองมันก็หลังเดียวกันใช่ไหมเฮีย
ครับ
ประกบใช่ไหมครับ นี่ครับ
ครับผม
เนี่ยไม่ใช่สองหลังนะครับ หลังเดียวกันรอประกบอย่างเดียวเท่านั้นนะ ดูครับ
มีประตูทะลุกันครับ
เราจะตามติดไปจนกว่าเราจะหิวข้าวแล้วก็จะกลับบ้าน
จะเฝ้านี้จากกันง่ายเด้อ
ว้ายหิวข้าวเนาะหนึ่งหิวข้าวสองเมียโทรมาตามนี่ต้องได้กลับแล้วครับ ง่ายมากครับ ง่ายเหมือนง่ายเลยครับ นี่ผู้หญิงก็มีนะครับ ช่างผู้หญิงเก่งมากเลยครับนี่ นั่นก็ผู้หญิงนะครับ ไม่ใช่แต่ผู้ชาย เดี๋ยวนี้เขาทำงานกันหมดแล้ว ตอนนี้ปล่อยลงนะครับ ติดตั้งเสาแล้วเนาะเนาะช่างเนาะแล้วก็ปล่อยลง รอล็อก
ใส่เสาสูงครับ
แล้วก็เอาหลังนี้มาประกบนี้นะครับเนี่ย ประกบมันจะเป็นหลังเดียวกันเลยครับ เราจะมาดูฝั่งนี้ ตัวนี้เป็นอะไรเจ้นี่ครับ
เหล็กยึดเสาค่ะ
ยึดตัวเสานี่นะ
ใช่เดี๋ยวนี้เสายาวก็จะได้สูงอีกค่ะ
เสาตัวนู้นนะ อ๋อ
อันนี้คือประกอบข้างล่างก่อนแล้วเดี๋ยวยก
ครับ ยอดเลยครับ
อะไร
นี่ครับ
เดี๋ยวหาอะไรลงไม่
เหล็กตัว L ยึดเสาอีกชุดหนึ่งครับ เสาตัวยาวสูงเท่าไหร่จากพื้นครับ
2 เมตรค่ะ
2 เมตรใช่ไหมครับ ครับ สวยมากครับ สวยมาก ทั้งเห็ดทั้งมาประกอบบ่ครับนี่
แม่นครับ
ช่างอ๋อ
ครับผม
ช่างเห็ดเบิดเป็นบ่ครับนี่
แม่นครับสร้างเห็ดทางประกอบมันครับ
อ๋อครับ เก่งเนาะ
ประกอบไม่ได้มากหรอกนะ ทางประกอบอยู่บ้าน ผู้ประกอบประกอบอยู่บ้านผู้มาตั้งติดตั้งมาส่งมา
มันจะหูจักเนาะว่าเป็นไงเนาะ
มันคนละแผนกครับผม
อ๋อ
คนละแผนกแผนกประกอบ
ประกอบต่างหากติดตั้งต่างหากเนาะ
ครับผม
นะครับผู้หญิงก็มีนะครับ เก่งมากเลยครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เห็นวิธีการ
นั่นละ
ติดตั้งบ้านน็อกดาวน์นะครับ ลงละลงละ ต้องปรับ ต้องดึง เรียบร้อยแล้วทั้งนั้นนะ อันนี้ก็ใกล้แล้วครับ
ว้า หายแล้ว
เอาลงรถเดี๋ยวผมจะดึงให้
ครับผม
นี่ครับ
ระวังกล่องด้วย
เอาเลย เดี๋ยวช่วยช่างเขานิดนึงครับมันจะ ครับ ตีนเป็ดตัวเนี้ย นั่นไปนู่นแล้วครับไปหลังนู่นแล้ว ผู้หญิงนะครับเนี่ย
กลัวล้ม
นะครับ ช่างจะปรับแล้ว อ๋อ
มือหมดเลย
สุดยอดครับเรียบร้อยแล้วครับ
เอาตอกนี้หน่อย ตอกแรกก็ตอกเลย มันออกไม่ได้หรอหมุนลงอีกดิ
โอ้คนบ้านใกล้กันเขาคุยกันนะครับเนี่ย น่าจะรู้เรื่องกว่าผมนะ บ่าวเบียร์ต้องคุยกับผมนะ ขายของ โอ้ย มาดูบ่าวเบียร์ หลังจากทำเพลงแล้วก็ขายของอีกครับ
ขายขนมขายน้ำครับ
ขายขนมขายน้ำ
แมนครับ
โอ้ขยันจริงคุณคนรูปหล่อหน้าตาดีแล้วแถมขยันอีก โสดไหมครับนี่
โสดครับ
ตามมาทำไม พระเอก พระเอก AV ตามมาอีกแล้วครับ
MV
MV เนาะโอ้ยผิดอีกแล้วครับ บอกมาตั้ง20กว่าเทื่อแล้วทึกเทื่อเดียวครับตอนเช้ามานี่ครับขายอะไรมั่งครับนี่ครับ
นี่ขายขนมปังขาย
กะจะขายให้ใครครับ
ฮะนี่แหละขายกันเองแหละ
ขายกันเอง ป๊าดกะจะเอาเงินคืนเมื่อวานนี่เลยเนาะ ตาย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 นกเอ้ยเรา
เอาอะไรเอาน้ำให้เรียบร้อยวะ
ดีคือกันครับเดี๋ยวบ่เป็นหยังเดี๋ยวไอ้ไปแล้ว นะครับ อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนบ่าวเบียร์นะครับอยู่ที่ป่า
นี่ถุงขยะอยู่นี่
วัดบ้านป่าห้วยหวดนะครับ
นี่มุมนี้จะล่มถึงตอนเย็นเลย
ทีมช่างทีมอะไร เนี่ย นั่นก็พี่นัทก็เขาเจอคนบ้านใกล้กันนะครับนะคุยกันเลยล่ะเอา ครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ